เอา สรุปเราสีลอกหน้าครับนี่ มาดูเจ้าคุณปู่ครับ เจ้าคุณปู่ของเรา ประเดิมงานอีกแล้วเจ้าคุณปู่นี่ มีโล่เนาะ <laughs> โล่กับโล่วะทางแนวนี่ฟรีซื้อครับโล่ แต่ว่าหญ้าหลายอยู่หรอครับ รังเช้าเอ่อ ตอนฝนตกครับนี่ ลอกหน้าก็ยังดินเหลืองอยู่ครับโอ้ยจ่ายสิบกระบะ คันนี้ก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วครับ เครื่องร้อยสิบครับนี่ หญ้าหลายอยู่ดอกกระเตี้ย หญ้าหลายบ่จมดอก กุลาดันหอดทางคนละบักเกต โลสามโลสาม โอ้ยมันจีเรียนยังไง เรียบร้อยเจ้าคุณปูครับ โลกับเบิร์ดโลวะ <laughs> จีเรียนยังได้ กระเบื้องแต่ห้อยรถไถดันไปยังนี่ ตาหลอบ่ยอม บ่ไปครับบ่ไป วิ่งไม่ได้ครับ ว่างนี่มันโลมนี่คอยว่าว่างนี่มันแฉะ แต่ว่างนี่จะเลียนได้อยู่ สิบคือบรวดว่าโอ้
เล่นไม่ได้ ทำไงอ่ะ
รถไถครับตั้งสองคนบ่แห้งโอ้นักบักเป้แล้วกูว่า นักบักนะครับบอกหัวฟู่ๆนะครับ <laughs>
เดี๋ยวให้กูส่งไปทีละคันทีละคัน
เออ
วิ่งส่งอยู่นี่แหละ
เฮ้ยบอกเกตเฒ่าแก่ไงเขาว่าถ้าติดบ่หลายบ่บ่ให้ดำให้รถไถดันออกว่าซั่นว่า ดันได้บ่บัดนี้ดันได้บ่ เอา
ไปร่องกลางนะ ไถจะถ่ายร่องที่ตัดมาเมื่อกี้นะถ่ายร่องใหม่แล้วก็ขวาไปเลยแล้วถ่ายไปเลย ตรงกลางเลยตรงกลางเลยถ่ายไปเลยยาก
ง่ายมันบ่นี่เสียป้อม ไถเปิดหน้าดินไว้ครับนี่ ไปแล้วครับ เอากลับมาดูกับเจ้าคนปู่เหมือนเดิมครับนี่ ป๋าหลอเขาสั่งบ่ให้ดำบ่สั่นว่า ไปแล้วครับเนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวรอดูของผมครับเนี่ย โอ้เสียงไปครับปุ่นควันดำปี้ไปแล้วครับ เออ ดูครับเนี่ย มีซูมครับเนี่ย ควันว่ามันเผาปลาไปด้วยครับ <laughs> เอา ไปเดี๋ยวรอเบิ่งผมครับนี่ เอาเจ้ามีมีคำก่อนยังมันนี่
บ่
เอาบอกคำก่อนให้ฟังแหน่จะก่อนหนึ่ง
<laughs> บอกคำก่อนเลย <laughs> โอ้กูคิดบ่ออก
เอาหมอลำก็ได้เอาหมอลำ
โอ้หมอลำ
ลิเกเอาลิเก
ลิเก ลิเกบุญยั่งดิ
ลิเกบนยัง
ลูกกูออกลูกกูสิออกวะ
ออกแล้วเนาะออกกล้องนิดนี่
โอ้ยบ่เอาดอกนะ
<laughs>
ลิเกบุญยั่ง
เอา มื้อนี้ก็จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนครับผมเอาสวัสดีครับ
เอาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเออ